เนี่ยที่ที่กำลังจะเปิดลักษณะเดียวกัน นี่กำลังจะเปิดยังไม่เปิดนะใกล้จะเปิดแล้วนะคุณดูมีอ่างเห็นไหม คุณดูแล้วกันนะแบบนี้นะเล่นไฟ ลักษณะนี้นะอันนี้คือระบบที่ mix กันระหว่าง KTV กับอาบอบนวด นะครับส่วนที่ไหนคุณถามผมได้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับนะแต่ว่าไอ้ครั้นผมจะพูดเยอะไปเดี๋ยวก็จะหาว่าผมใส่ร้ายนะครับเคลียร์ไปเคลียร์มานั่นเดี๋ยวจะมาเคลียร์ผมอีกคือผมเรียนให้ทราบนะครับผมเป็นคนแฉอย่างแต่ผมไม่รับเคลียร์นะครับเพราะไอ้ที่จ่ายมาเนี่ยผมก็ต้องเอาไปให้คนอื่นทั้งหมดเพราะผมกลัวมากนะแต่ ระบบนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการจะเปิดได้เนี่ยและทุนเนี่ยทุกวันนี้นะครับมันเป็นทุนต่างชาติทุนจีนโดยทั้งสิ้น เรากลัว อเมริกา แต่ปัญหาคืออิทธิพลของจีนในการแพร่เข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก ยกตัวอย่างในจีน 1,400 ล้านคนผมยกตัวอย่างแล้วเอาแค่ 0.05% นะไม่ต้องเยอะหรอกครับ 0.05% 7 ล้านแล้วนะครับ ในจำนวนคน7 ล้านเนี่ยคุณคิดดูกันที่จีนเนี่ยผลักดันออกมาพวกนี้มีหมายแดงฮะ มีหมายแดงหมดฮะ มีหมายแดงและถามว่าหมายแดงเนี่ย ถามว่าตม.ผ่านมาได้ไง หมายแดงต่างๆเหล่านี้ จะไม่ได้ตรวจเลยเพราะอะไรครับเพราะเป็นวีซ่า on arrival มาถึงแล้วมาทำวีซ่าจ่ายตังค์แล้วก็เข้าจ่ายตังค์แล้วก็เข้าดังนั้นตอนนี้ในประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของจีนหมายแดง นอกจากที่คุณต้องเข้าใจนะเอาแล้วคุณอาจจะถามผมเอาแล้วกัมพูชา เนี่ยคุณเข้าใจไหมคือจ่ายแล้วมันจบ คุณจะเปิดบ่อนคุณจะเปิดแบงค์คุณจ่าย จบจ่ายคนเดียว นะครับจบหมดแต่พอในระบบไทยเข้ามาเนี่ยมันกระจายอยู่ ทุกวันนี้เนี่ยคุณไปยังไม่ได้พูดถึงที่พวกอุ้มบุญนะครับพูดถึงนักข่าวจีนเทานั่นก็เล่นไปนะรับเคลียร์อีกและที่เคลียร์ไปวันก่อนที่ไซเบอร์เนี่ยมันก็มาโยงกับไอ้สองคนผัวเมียที่เป็นนางนกต่อที่ผมเคยแถลงข่าวไปก่อนว่าสองคนนี้จะเป็นคนที่จะเข้าไปหาและถ่ายรูปกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ดังนั้นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทุกวันนี้ถ้าถ่ายรูปกับคนจีนก็ต้องระวังหน่อยนะครับต้องถามหน่อยว่ามีความเป็นมายังไงไม่ใช่ถ่ายซีซัวเพราะพวกนี้เอาไปอวดกันในหมู่กันเองในหมู่คนจีนด้วยกันเองว่าเอ๊ะเนี่ยรู้จักตำรวจคนนี้ไหมเนี่ยคนนี้ใหญ่มากเลยก็อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนายสมศักดิ์มา จำได้ไหมครับเพราะว่าผมต้องโยงเพราะถ้าคุณให้ผมพูดนะอาจารย์เนี่ยไม่เยอะหรอกครับอาจารย์เนี่ยผมรอโทรศัพท์มันนะครับผมไม่ได้รู้จักมันแต่ว่าผมให้คนเนี่ยไปติดต่อนะครับบอกว่านี่มึงไม่รีบมานะตาย ตายเพราะอะไรเพราะจริงๆตัวละครน่ะมีมากกว่านั้นนะครับมีมากกว่านั้นตอนนี้เท่านี้ ตาย ดังนั้นประเทศไทยเนี่ยพูดไทยได้นะ อาจารย์เนี่ย พูดไทยได้ ประเทศไทยหนึ่งต้องตั้งคำถามว่าคุณจะมีนโยบายปราบจีนเทายังไงเพราะว่าผมพูดไป5-6 เดือนคุณมาอีกก็มีที่นี่ผมเชื่อว่าอีก 3-4 เดือนเดี๋ยวก็มีอีก คือ เราไม่ได้ปราบเลยครับเราไม่ได้จัดการเราไม่ได้ถอดบทเรียนจากจิงหลิงมาเลยเราก็จะเจอแบบเดียวกันมี KTV มียาเสพติดนะครับแล้วก็มีผู้หญิงมีบ่อนถามว่าไอ้นี่เปิดได้ยังไง จ่ายตังค์ไหม ท้องที่ไม่รู้เรื่อง เพราะมันเปิดติดถนนใหญ่ หลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็น เพราะฉะนั้นลักษณะนี้มันก็จะตรงไปตรงนี้แหละครับตรงที่ส่วย ถามว่าการจัดการระบบส่วยเนี่ยจัดการยังไงอันนี้เป็นปัญหาซึ่งมันใหญ่เกินตัวผม ผมก็เลยเรียนให้ว่าถ้าคุณวิโรจน์ก็ดีคุณโรมก็ดีหรือใครก็แล้วแต่เถอะที่จะเป็นรัฐบาลสมัยหน้าต้องการที่จะจัดการเพราะผมเห็นว่าใน MOU มีนโยบายจีนเทาด้วยผมจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปให้ เพราะระบบธุรกิจของเราเนี่ยพึ่งพาอาศัยจีนเทาเปิดนะมันไม่ใช่หมาล่านะครับ ไอ KTV เนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะในนั้นน่ะครบวงจรลักษณะเดียวกันฮะไม่มีแตกต่างกันเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ต้องให้ดูหน่อยนะเพื่อคุณจะได้ตามผมได้ทันเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะตามไม่ทัน นาง คนนี้สมศักดิ์มาหนีไปแล้วนะครับอันนี้เลขาหน้าตาสวยๆเอาไว้ล่อคุยกับตำรวจนะครับสองคนนี้แหละครับผัวเมียสองคนนี้คือจีนเทาคนสำคัญซึ่งถ้าไปหน่อยนะมันก็ต้องไปหาจ่ายเคลียร์ไหมลึกเคลียร์ไหมแล้วเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ให้ คือ community ของจีนในปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่มากมีคนจีนที่อาศัยอยู่ คือหมายความถูกต้องนะครับ ท่านเชื่อไม่เชื่อว่า3 ล้านคน3 ล้านคนนะไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพนะอาจจะอยู่เชียงใหม่อาจอยู่พัทยาภูเก็ตและคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามาแบบเดียวกับ ที่จับที่ไซเบอร์เข้ามาโดยใช้วิธี elite คือพูดง่ายๆออกมา fast track สบายเลย คือใช้ Elite Card ซึ่งในปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนใช้ Elite Card ที่ผมดูแล้วเนี่ยผ่านตม.มา 500,000 กว่าคน 500,000 กว่าคนนะ ปริมาณเนี่ย เยอะ ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ย ระบบราชการไทยเราเนี่ยไม่ได้จัดการเตรียมพร้อมกับบุคคลต่างๆเหล่านี้คนที่มีหมายจับนะครับหมายแดงนะครับคนที่มาประกอบอาชญากรรมในประเทศไทยคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยพร้อมจะทำทุกอย่างอย่างที่ผมพูดให้ฟังคือพวกนี้ ต้องเรียกก่อนนะว่าเป็นจีนใหม่ ไม่ใช่จีนเก่า จีนเก่าก็คือในสมัยที่เป็นรุ่นเตี่ยรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นอากงที่เข้ามาแล้วก็ยากจนจีนต่างๆเหล่านี้เข้ามาด้วยความโลภครับ เข้ามา เงินที่ลงทุนที่เนี่ยที่เมรีที่ไดมอนด์เนี่ยคุณรู้ไหมครับใช้เงินเท่าไหร่ครับ ใช้เงินประมาณ 40-50 ล้านหยวน 40-50 ล้านหยวนเนี่ยถ้าเป็นเทียบเป็นเงินไทยก็ 200-300 ไม่เยอะหรอกครับ 40-50 ล้านหยวนนี่ซื้อ บ้านที่เมืองจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับได้สัก3หลัง ได้3หลังฮะ ดังนั้นการเอาเงินมาแล้วมาประกอบกิจการที่ผิดกฎหมายประเทศไทยต้องเตรียมตัว โดยที่เห็นชัดๆเลยนะที่เจอพบกันอีกแล้วที่บชน.เนี่ยก็ต้องที่กรุงเทพก็คือที่จิ้งหลิงแล้วกลับมาตรงนี้มาที่เมรีซึ่งแต่ละที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ไม่ใช่ที่เล็กนะ ล้วนแต่เป็นที่ใหญ่ ผมไม่ทราบว่าผู้สื่อข่าวเคยเห็นไหมที่เมรีนะครับคือเป็นสถานอาบอบนวดเดิมนะอันนี้เท่าที่ข้อมูลผมมีสัญญาเช่ายังไม่ได้ทำนะครับโดยที่มีคนการันตีคือบุคคลที่ชื่อชายเล็กชายเล็กเนี่ยคือเอเจนซี่ชายเล็กคือเอเย่นที่คอยจัดหาเด็กตามอาบอบนวดตามที่ต่างๆในย่านเพชรบุรีซึ่งตำรวจเนี่ยรู้ดีครับรู้จักดีเลยครับถ้าเอ่ยชื่อชายเล็กในวงการตำรวจ ในย่านมักกะสันสุทธิสารห้วยขวางนี่ต้องรู้จักดี ชายเล็กเป็นคนแนะนำให้อาจายเนี่ยเข้ามาทำที่เมรีนี้โดยการปรับปรุงแต่อาบอบนวดนี่มัน เงินไม่ค่อยได้ เงินไม่ค่อยได้ มันต้องผสมลูกกันแบบที่เมื่อกี้ผมเอาตัวอย่างมาก็คือมีทั้ง อาบอบนวดและมีทั้ง KTV แบบที่กำลังจะเปิดซึ่งเนี่ยอันเนี้ยซึ่งผมขอบอกเลยว่าอันเนี้ย พูดเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมมาพูดทีหลังแล้วก็มาอะไร ผมต้องเตือนบชน.ว่ากำลังจะเปิดในอาทิตย์ ภายในอาทิตย์นี้ด้วย จริงๆจะเปิดกันวันที่1เมื่อวานนี้นะครับแต่ยังเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาก็พูดง่ายๆว่าสวยแล้วครับ ต้องจ่ายสวยอันนี้อยู่ในพื้นที่สุทธิสาร นะบอกก่อนได้เลยเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไปกักข้อมูลผมไม่มีกักนะครับอันนี้ที่ใหม่ นะครับที่ใหม่ ถ้าคุณอยากจะรู้ชื่ออยากรู้ไหม
อยากค่ะ
อยากรู้นะ
คุ้นๆไหมฮะ
นะคือเดี๋ยวจะมาอะไรกับผมอีกผมก็ลองบอกไว้ก่อนแล้วตอนนี้ผมก็ชักกลัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอามาเอากล่องโซดาอะไรมาวางไว้เดี๋ยวผมก็ตกใจ แม่งไปหาที่โรงพยาบาลไปจ่ายปวดหัวอ่ะคุณดูไอ้แผนที่นะที่เขาเตรียมการนะ ที่บอกปิดอ่ะแล้วก็เนี่ยนะ คือตำรวจเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าคุณต้องล่วงหน้าหรือเปล่า เพราะถ้าคุณไม่ล่วงหน้านะคุณทำงานตามหลังเนี่ยก็เปิดมาแล้วคุณก็ตามจับพอเข้าไปก็เจอเขียงเจอยานะลักษณะนี้ผมจะบอกให้นะ KTV ใน ในเมืองไทยที่ต้อนรับคนจีนเนี่ยคนจีนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยยาเสพติดที่ประเทศจีนเองเนี่ยหาเสพยากและลงโทษหนัก ลงโทษหนักนะ ดังนั้นการลงโทษหนักเนี่ยรวมทั้งพนันออนไลน์ call center พวกนี้จีนลงโทษหนักหมด ดังนั้นคนต่างๆเหล่านี้ออกจากประเทศจีนแล้วจะไปไหนครับไม่ไปหรอกครับอเมริกาออสเตรเลียไม่ใช่ คนจีนต่างๆเหล่านี้ไปที่ไหนครับ เวียดนามโอเคอยู่ใกล้เขมรอันนี้หลักลาวน้อยครับนะครับเพราะลาวเนี่ยโดนเหมาสัมปทานไปแล้วคือเจ้าเว่ย นะครับพม่า มันไม่ค่อยเป็นที่ท่องเที่ยวประเทศไทย ฟิลิปปินส์แต่ประเทศไทยคือศูนย์กลางเลยครับปัจจุบันนี้คือศูนย์กลางของจีนดังนั้นอิทธิพลในการเรื่องของจีนเทาเนี่ยซึ่งเราจะต้องระมัดระวังเนี่ยไม่ใช่ครับไม่ใช่อเมริกาเทาจะมาจัดตั้งฐานทัพไอ้อย่างนั้นมันชัดเจนมันไม่มีทางหรอกครับแต่จีนเทาเนี่ยที่ค่อยๆขยับเข้ามาโดยปัจจุบันเนี่ยมีคนจีนที่อยู่อาศัยในประเทศไทยอย่างถูกต้อง3 ล้านคนและบุคคลต่างๆเหล่านี้อันเนี้ยเนี่ยนะนี่ขนาดปิดนะเนี่ยผมไปให้คนมาถ่ายไปเนี่ยรถจอดกันเพียบนะนี่ขนาดปิดอยู่นะปิดนะ มีที่เขาเตรียมขนของอ่ะนี่เห็นไหม เอารถบรรทุกเข้าบรรทุกออกนี่ขนาดปิดนะครับตอนนี้กำลังจะเตรียมการเปิดอยู่แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมองไปที่จุดนี้ฮะ มองไปจุดนี้เปิดไม่ได้ ถ้าไม่มีตัวนี้ การที่จะเปิดขั้นตอนนะครับขั้นตอนก็จะไปตามนี้นะครับ เริ่มที่ท้องที่ นะครับ ขึ้นไปที่บก.นะครับ ขึ้นไปที่บชน.ขั้นตอนตามนี้ทีนี้ถามว่าจากท้องที่เนี่ยไปที่เนี่ยก็ต้องไปไหนอีกเอาเที่ยวนี้เยอะละเพราะเดี๋ยวนี้เยอะละเดี๋ยวนี้ต้องไปกองปราบนะครับ ไปดส นะครับปส การยาเสพติด